สวัสดีเจ้า เอฟ ซี ทุกคนเจ้า ตังพิธีกรรายการเปิ้นก็เจิญแขกผู้มีเกียรติมาอวยพรให้เจ้าภาพเนาะเจ้า ก็เจิญรับฟังได้เลยนะเจ้า
เชิญท่านกำนันเลยครับผม
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับทางพิธีกรเนาะ แล้วก็ขอกราบ เรียนทางพ่อแม่พี่น้องคนหลายของเราทุกท่านนะครับบอกว่าจะเป็นผู้นำท้องที่และก็ผู้นำท้องถิ่นที่เคารพทุกท่านนะครับและก็ขอกราบสวัสดีกับแขกผู้มีเกียรติบอกว่าจะเป็นบ้านของลายของเรานี่ก็ดีและก็แขกต่างบ้านต่างจองนะครับที่ได้มาเป็นเกียรติ ใน ขึ้นบ้านใหม่ของอ้ายวัดเนาะหรือว่าคุณสวัสดิ์เทพทหาร ชื่อแต่อย่างก็พงศกรนี่ก็ บบอกบกล่าวกันนะครับชื่อก็งามงามเนาะบ้านก็งามนะครับบอกว่า ผู้เปิ้นจะงามบ่งามเนาะ เดี๋ยวสัก บอกว่าเปิ้นจะมาวันใดนะครับคู่ของเปิ้น ผมเองก็คงอยากจะขอแสดงความยินดีกับทางเจ้าภาพเปิ้นก็คือไอ้วัดเนาะ ว่าเปิ้นก่อร่างสร้างแปลงหรือว่าก่อร่างสร้างตัวมาก็หลายที่หลายแห่งเนาะสุดท้ายมากับมาปักหลักปักฐานอยู่ที่บ้านของลายของเรา ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะครับเนาะที่ท่านยังบ่ลืมบ้านของลายของเราเนาะถึงแม้ว่าเปิ้นจะไปหลายต่อหลายประเทศ หลายต่อหลายจังหวัด รู้สึกว่าจะมีอยู่สองสามจังหวัดนะครับเนาะผมว่าสุดท้ายจะลงจังหวัดอะไรอย่าง บัดต้องยิ้มนะครับเนาะหูอยู่เนาะว่าจะลงจังหวัดอะไรอย่างนี้นะ <laughs> แซวกันเล่นบ่ได้นะครับเนาะแต่ก็อยากจะขออวยพรให้กับ ไอ้วัดนะครับที่เปิ้นได้มีความประสบสำเร็จ บอกว่าจะเป็นหน้าที่การงานและก็การสร้างตนสร้างตัวสุดท้ายมาก็ประสบความสำเร็จเนาะ และก็อยากจะขออำนวยพรนะครับให้กับทางเจ้าภาพเนาะคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดนะครับก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับและก็อยากจะขอให้กับ เพราะว่าจะเป็นพระเจ้าแก้วมรกตก็ดีและก็ วัดมหาพระเจ้าหรือว่าวัดละหินหลวงก็ดีนะครับรวมไปถึงบุญญาบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ จงดลบันดาลประทานพรให้กับ ทางเจ้าภาพเนาะ ให้อยู่ดีมีสุขหิมากาขึ้นนะครับคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆสิ่งทุกๆอย่างโดยเถิดขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับอันนี้ก็คือท่านกำนันโดยพรคือกับเจ้าของบ้านเนาะ ชื่อแต่เปิ้นชื่อพงพรเนาะอ่าก็เลยรู้ก็เลยจำชื่อเก่าว่าประวัติประวัติเนาะ ครับแถมท่านเองนะครับอยากจะเรียนเชิญ พันตำรวจโทหญิงสิริพรมาตรการหรือว่าท่านสารวัตร อยู่ไหนครับขอเรียนเชิญครับ อ่าอันนี้ก็ลูกหลานบ้านเฮานะครับไป ไกลไป โตในหน้าที่นะครับเนาะ
อ่าเรียนท่าน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้าแล้วก็พ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน หนองลายแล้วก็ต่างบ้านต่างเมืองที่มาร่วมงานในวันนี้นะเจ้า อ่าเจ้าเองก็เป็นเพื่อนของประวัติเนาะก็ ติดตามข่าวกันมาตลอดเจ้าเพราะว่าเปิ้นอยู่สหรัฐทั้งเฮาก็อยู่ลำปางแต่ว่าเห็นหน้าเห็นตากันในทาง ทางโซเชียลตลอดนะเจ้า อ่าผ่านไปผ่านมาเนาะมีความเอ๊ะบ้านไข่เปิ้นมาแปลกบ้านใหม่นี่งามแต่ว่าไอ้เนาะก็ <laughs> เป็นบ้านของประวัติก็ขอแสดงความดีใจกับเจ้าภาพนะเจ้าที่เปิ้นมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวที่อยู่อาศัยที่มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนะเจ้าในโอกาสนี้ก็ขอให้เจ้าภาพ มีความสุขความเจริญร่ำรวยแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้าขอให้มีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นเจ้าขอบคุณเจ้า
เดี๋ยวนี้เป็นสารวัตรอยู่ไหนครับ
เป็นสารวัตรอำนวยการอยู่สถานีตำรวจภูธรแม่เมาะเจ้าพ่อแม่พี่น้องทางบ้านเฮานะเจ้าถ้ามีอย่างไปทางอำเภอแม่เมาะที่จะติดต่อประสานงานหรือ ขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเจ้าด้วยความยินดีเจ้า
ครับขอบคุณครับท่านสารวัตรครับผม ต่อไปนะครับขอเรียนเชิญท่าน อดีตปลัดเทศบาล อะไรก็จำไม่ได้ก็ท่านนี่ปลัดกิติเรืองฤทธิ์เนี่ยเรืองฤทธิ์เหมือนกันขอเรียนเชิญครับ อันนี้ครับอันนี้สังขยาต
ครับ ขอขอบคุณท่านพิธีกรนะครับแต่แปลก็น่าจะเป็นอาวเป็นลุงเนาะนามสกุลเหมือนกัน นะครับ เรียนท่านกำนัน และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับวันนี้มีความ ดีใจและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ ได้มาพบปะ หลายๆท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักบินนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราเรียนหนังสือด้วยกันเป็นนักบิน พี่น้องท่านผู้มีเกียรติอย่าไปเข้าใจผิดว่าเป็นนักบินที่ไปขับเครื่องบินนะครับแต่เป็นนักบินที่ อาศัยเข้าก้นบาทของวัดนั่นคือนักบินหลายท่านนะครับแต่ท่านเหล่านั้นนะครับได้ดีได้ดีกันเป็นพ่อเลี้ยงยังคำบางคนก็เป็นเศรษฐีอย่างเช่นท่านนายวัดนะครับอันนี้เพื่อนก็ เป็นเป็นว่าฮ้องเป็นพ่อเลี้ยงจากสหรัฐอเมริกามาแล้วนะครับ วันนี้ก็ ขอแสดงความยินดีครับในวัดเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้ประสบความสำเร็จในชีวิตทั้งหน้าที่การงานแล้วก็หลายๆอย่าง ชีวิตความเป็นอยู่เพื่อนก็มีความมั่นคงนะครับแล้วก็หลายๆท่าน ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ขออำนวยอวยพรเพื่อทางทางเจ้าภาพและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ท่านได้เสียสละเวลาเดินทางมาร่วมงานในวันนี้ได้ประสบสุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลสมบูรณ์ผลผลโดยลาภยศสรรเสริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมั่นปรารถนามากแม้ว่าท่านหลังเลิกกิจจากงานที่นี่เดินทางกลับสู่บ้านก็ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณไอ้ อดีต ปลัด เทศบาลตำบลพระบาทวังตวงแม่พริกปุ่นนะครับเกษียณอยู่ปุ่นนะตอนแรกไม่เกษียณนี่ก็คาเนี่ยบัตตันชกรรมเนาะ ครับก็อย่าให้ตัวแทนในต่างจังหวัดมาเหี่ยกรรมเนาะ เป็นน้องบ่าวลุงเนี่ยเนาะขอเรียนเชิญร้อยตำรวจโทเสถียรเรืองฤทธิ์นะครับเป็นตัวแทน มา อวยพรครับ มาแสดงความยินดีและขออวยพรให้กับไอ้ไอ้พงพรเนี่ยครับขอเรียนเชิญครับเอาขอเสียงปรบมือให้บ้านไกลหน่อยครับ
ครับครับผม กราบสวัสดี ท่าน กำนัน ท่านอดีต ปลัดเทศบาลและก็ท่านสารวัตร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ผม ได้มีโอกาสและก็มีเกียรติได้เดินทางมาจากเชียงใหม่มาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ของคุณพงษ์ธร เทพหาร รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เห็นความสำเร็จของเปิ้ล ความสำเร็จความก้าวหน้าในชีวิต ความมั่นคงในฐานะของเปิ้ล ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความขยันของเปิ้ลครับมันจึงทำให้เกิดความสุขสมหวังและก็ความอุดมสมบูรณ์ในวันนี้ครับ ผมก็อยากจะขอ อวยพรให้เจ้าภาพ จงมีแต่ความสุขความเจริญ อยู่เย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืน คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา อยู่ดีมีสุขแล้วก็ ค้าขายหรือว่าจะทำธุรกิจอย่างต่อไปนี้ก็ขอพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็ขอกราบ อวยพรให้แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน จงพบแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืนและก็โชคดีทุกๆท่านเหมือนกันนะครับ ขอกราบขอบคุณครับ
ครับพอแล้วเนาะอ่าตอนนี้ก็ อ่าอยากจะนักฟังนักร้องเกินแก่ละแต่ว่าเขาจะต้องก่อนจะฟังเสียงนักร้องคนต่อไปเนี่ย อ่าก็อยากจะฟังเสียงของเจ้าภาพได้มากล่าวขอบคุณครับผู้มีเกียรติเลยครับนะขอเรียนเชิญวงพรครับ
ครับ ครับ ผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ที่มาในงานขึ้นบ้านใหม่ของผมในวันนี้ หากว่าในงานวันนี้ขาดตกบกพร่องหรือผมมาเข้า มาได้ไปทักไปทายแขกผู้เกียรติท่านใด ผมก็ขออภัยไว้ในที่นี้ครับ แต่ผมก็ขอขอบคุณ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มาจัด แต่งจัดดาให้ผมในวันนั้น สิ่งที่ผมลืมมาได้ก็คือว่า แม่บ้านที่มันมาช่วยในงานวันใน ในตลอดงานที่ถึงวันนี้ ผมก็ขอขอบคุณครับ ผมมาเมียหยัง ผมก็ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยทุกท่านครับ ขอบคุณครับ